เบื้องหลังของทุกๆชีวิต หากนึกย้อนกลับไปดู ทั้งที่เป็นอดีตของปัจจุบัน และอดีตชาติ ที่เคยเกิดกันมานับชาติไม่ถ้วน ก็จะมีทั้งที่เป็นความดี ซึ่งถือว่าเป็นความสว่างของชีวิต และมีทั้งส่วนที่เป็นมุมมืดของชีวิต เพราะบาปกรรมที่เคยทำเอาไว้ในอดีต ชีวิตเรายังไม่มีอะไรที่สมบูรณ์พร้อมทุกอย่าง บางครั้งจึงมีทั้งสุขและทุกข์คลุกเคล้ากันไป ดังนั้น เราจึงควรจะสร้างแต่ความดี เพื่อความสุขในปัจจุบันและในบั้นปลาย ขอให้เราอดทนก้าวเดินต่อไป บนเส้นทางแห่งความดี พร้อมกับหมั่นทำใจให้หยุดนิ่ง ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด สักวันหนึ่ง เราจะก้าวถึงบันไดขั้นสูงสุด คือได้บรรลุถึงพระนิพพาน อันเป็นเอกันตบรมสุขอย่างแน่นอน มีวาระพระบาลี ที่ปรากฏในอภิธรรมปิฎกกถา วัตถุปกรณ์ว่า กาเมสุมิจฉาจาร อันบุคคลซ่องเสพแล้ว อบรมแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปพร้อมเพื่อนรก เป็นไปพร้อมเพื่อกำเนิดเดรัจฉาน เป็นไปพร้อมเพื่อวิสัยแห่งเปรต วิบากของกาเมสุมิจฉาจารอย่างเบาที่สุด เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็เป็นไปพร้อมเพื่อความเป็นผู้มีศัตรู มีเวร ไม่เป็นที่รักของคนอื่น ความเจ้าชู้ทำให้เกิดความระแวง นอกจากจะมีศัตรูมากแล้ว ยังทำให้ไปเป็นที่รักอีกด้วย เหมือนดังเรื่องในอดีตชาติของภิกษุณีท่านหนึ่ง หลังจากบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านก็ได้ระลึกชาติ ดูประวัติในการสร้างบารมีที่ผ่านมา ว่าได้สั่งสมบุญอะไรเอาไว้บ้าง จึงได้บรรลุพระอรหัตผล และทำไมภพชาติสุดท้ายนี้ ท่านแต่งงานถึงสามครั้ง แต่ก็ถูกสามี ทอดทิ้งโดยไม่มีเยื่อใยเลย เมื่อท่านระลึกชาติไปดู ก็พบว่าในแต่ละชาติที่ผ่านมา ท่านต้องเสวยวิบากกรรม ที่เกิดจากการประพฤติผิดในกามมาโดยตลอด แม้ในภพชาตินี้ ถึงตัวเองจะเป็นลูกสาวเศรษฐี แต่ได้คนขอทานมาเป็นสามี สามีเองก็ไม่มีความปรารถนา อยากอยู่ร่วมด้วยเลย เรามาติดตามฟังกันเลยนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า พระเถรีรูปนี้ ท่าน ระลึกชาติไปดูก็พบว่า ท่านได้เคยสร้างบารมีมา ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ก่อนๆหลายพระองค์ทีเดียว และเคยเกิดเป็นผู้ชายมาแล้ว หลายภพหลายชาติ ได้เคยสั่งสมบุญกุศล ที่เป็นอุปนิสัย แห่งพระนิพพานมาตลอด ครั้นพอมาถึงในเจ็ดชาติสุดท้าย ท่านได้เกิดในนคร เอลักขชะ เป็นลูกชายช่างทอง มีสมบัติมาก และถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ คือ มีรูปร่างหน้าตาดี จึงเป็นที่หมายปองของหญิงสาวทั้งหลาย ลูกชายช่างทอง ได้ประพฤติผิดในกาม เป็นชู้กับภรรยาผู้อื่น พอละโลกไปแล้ว ทำให้ไปบังเกิดในนรก ต้องหมกไหม้อยู่ในนรกนั้นยาวนาน พอพ้นจากอัตภาพของสัตว์นรกแล้ว บุญที่เคยทำเอาไว้ในอดีต ได้พยุงท่านให้ได้มาเกิด เป็นสัตว์เดรัจฉานสามชาติ คือได้มาเกิดเป็นลูกวานร แต่พอคลอดได้เพียงเจ็ดวันเท่านั้น วานรจ่าฝูงก็กัดอวัยวะเพศ ของลูกวานรทิ้ง กลายเป็นลิงตอน นี่ก็เป็นเพราะผลกรรมของความเจ้าชู้มาก่อน ครั้นจุติจากกำเนิดวานร ก็ไปเข้าท้องของแม่แพะตาบอด และเป็นง่อย มีความเป็นอยู่ลำบากมาก พวกเด็กๆได้ชักชวนกันมาเล่นขี่หลังแพะตัวนี้ และเพราะกรรมที่เคยเจ้าชู้นั่นเอง ทำให้อวัยวะสืบพันธุ์ของแพะ เป็นโรค มีหนองไหล ได้รับทุกข์ทรมานมาก และใช้การไม่ได้จนตลอดชีวิต ชาติถัดมา ก็ได้มาเกิดในกำเนิดโค ของพ่อค้าโค เป็นลูกโคขนแดงเหมือนสีน้ำครั่ง ได้รูปทรงสมส่วน และเป็นที่ดึงดูดใจของโคตัวเมียทั้งหลาย ทำให้ถูกตอนตั้งแต่ยังไม่โตเป็นโคหนุ่ม จากนั้นก็ถูกใช้ให้ลากไถ และลากเกวียน ทำงานหนักจนตาบอด พอจุติ จากกำเนิด ของโคแล้ว ชาติที่ห้าก็ได้ไปเกิดเป็นลูกนางทาสี เป็นหญิงก็ไม่ใช่ เป็นชายก็ไม่เชิง คือเกิดเป็นกระเทยนั่นเอง ได้รับการดูถูกเหยียดหยามจากสังคมในยุคนั้นมาก แล้วก็ไม่เป็นที่รักของคนในครอบครัว เพราะฉะนั้น ชีวิตจึงพบแต่ความทุกข์ตรมระทมใจมาโดยตลอด จะรักหนุ่มเขาก็ไม่รัก จะคบกับหญิงเพื่อนหญิงก็หวาดระแวง พออายุได้สามสิบปีก็ล้มป่วยตาย จากนั้นในชาติที่หก ก็ได้มาเกิดเป็นเด็กหญิงในตระกูล ช่างทำเกวียน ที่เข็นใจ ถูกเจ้าหนี้มารุมทวงหนี้ทุกวัน เมื่อหนี้สิน พอกพูนมากขึ้น นายกองเกวียนก็ริบสมบัติ พร้อมกับลูกสาวไปเป็นคนรับใช้ที่บ้าน ลูกชายของนายกองเกวียนชื่อคิริธาตุ เห็นนาง ซึ่งกำลังอยู่ในวัยรุ่นอายุสิบหกปี ก็มีจิตปฏิพัทธ์ ขอไปเป็นภรรยาน้อย เมื่อนางไปเป็นภรรยาน้อยของเขาแล้ว ก็เลยพูดยุยงให้สามี แยกทางกับภรรยาหลวง จนกระทั่งภรรยาหลวง ต้องแยกทางกันกับสามี ตามที่จริง ภรรยาหลวงคนนี้เนี่ย เป็นคนที่มีศีล มีคุณธรรม ซื่อสัตย์ต่อสามี พอมาในสมัยพุทธกาล ก็ได้ไปบังเกิด เป็นธิดาของเศรษฐี ที่มีทรัพย์มากทีเดียว ในกรุงอุเชนี นางมีชื่อว่า อิสิทาสี และยังได้รับยกย่อง ว่าเป็นคนที่มีศีลมีธรรม เมื่อเติบโตเป็นสาว ก็ได้แต่งงานกับลูกเศรษฐี ที่มีสมบัติเท่ากัน เมื่อมีสามีแล้ว นางก็ได้ทำหน้าที่เป็นศรีภรรยา เคารพสามีประดุจเทวดา เป็นคนไม่มีทิฏฐิมานะ ไม่คิดนอกใจสามีเลย แต่เพราะกรรมเจ้าชู้ และด้วยกรรมที่ทำให้ สามีภรรยาเขาแยกทางกันนั่นเอง บีบคั้นให้สามีเกิดความเบื่อหน่าย อยู่กันได้เพียงเดือนเดียว สามีก็บอกให้นาง กลับไปอยู่บ้านตามเดิม พ่อแม่ไม่อยากให้ลูกสาวเป็นม่าย ก็เลยให้แต่งงานครั้งที่สอง กับคนฐานะปานกลาง นางก็ไม่รังเกียจ ได้ตั้งใจทำหน้าที่ศรีภรรยา ปรนนิบัติ ดูแลสามี ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง แต่เขาก็ไม่เป็นที่รักของสามีเหมือนเดิม ถึงแม้ว่านาง จะเป็นที่รักของพ่อแม่ของสามี และคนในบ้าน แต่ก็ไม่ถูกใจสามี สุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่บ้านกับพ่อแม่ เป็นม่ายสาวตามเดิม บิดาของนางเห็นว่า ถ้าให้ลูกสาว แต่งงานกับคนที่ยากจนเข็ญใจ ลูกเขยคนใหม่นี้ก็ไม่น่าจะทิ้งนางไป ว่าแล้วก็ไปหาหนุ่มขอทานมาเป็นเขย หนุ่มขอทานคนนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมาก เพราะอยู่ดีๆ ก็มีเศรษฐีมาขอร้องตนให้ไปเป็นลูกเขย เหมือนโชคดียิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเสียอีก พอได้ลูกสาวของเศรษฐีมาครอบครอง ก็ไม่เกิดความยินดีเลย เพียงครึ่งเดือนก็เกิดความเบื่อหน่าย นี่ก็เพราะกรรมที่นาง เคยทำให้ภรรยาสามีเขาทะเลาะ และแยกทางกัน ในที่สุดหนุ่มขอทานก็ขอแยกทางกัน ลูกสาวเศรษฐีมีความรู้สึกละอายใจมาก ที่นางแต่งงานมาถึงสามครั้งแล้ว แต่ก็ต้องถูกทอดทิ้งในระยะเวลาอันสั้น ทุกครั้งไป และด้วยบุญที่นาง สั่งสมมาดีในภพชาติอดีต ได้ทำให้นางปรึกษากับพ่อว่า จะออกบวชเป็นภิกษุณี คุณพ่อกลัวลูกสาวจะลำบาก เลยแนะนำว่า ลูก ลูกเป็นคฤหัสถ์ก็สามารถประพฤติธรรมได้ ลูกจงเลี้ยงดูสมณพราหมณ์ ด้วยข้าวน้ำเถิด ไม่ต้องบวชก็ได้ นางได้ให้เหตุผลคุณพ่อว่า ความจริงลูกก็ทำบาปมามากแล้ว ลูกจะชำระบาปนั้น ให้เสร็จสิ้นไปเสียที บิดาเมื่อเห็นความตั้งใจจริง ที่จะออกบวชให้ได้ของลูกสาวแล้ว ก็ไม่ขัดใจ ได้อนุญาตและอวยพรว่า ขอลูกจงบรรลุธรรมอันเลิศ และได้พระนิพพาน ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทำให้แจ้งแล้วเถิด เมื่อได้รับอนุญาตจากบิดาแล้ว นางก็ไปบวช ในสำนักของภิกษุณี ด้วยบุญเก่าที่เคยสั่งสมมาในอดีต ครั้นบวชได้เพียงเจ็ดวัน ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ เห็นไหมจ๊ะ ว่าการประพฤติผิดในกาม ทำให้ไม่เป็นที่รัก และยังทำให้บาปอกุศลที่เคยทำเอาไว้ในอดีต ได้ช่อง ตามมาส่งผล ถึงในภพชาติปัจจุบัน เป็นอุปสรรคต่อการสร้างบารมี ซึ่งกรรมบางอย่างที่แรงกล้ามาก ก็สามารถตามส่งผล จนถึงภพชาติสุดท้ายทีเดียวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นดีที่สุด อย่าไปสร้างบาปกรรมอีก ให้ตั้งใจสั่งสมแต่กรรมดี อย่าประมาทในชีวิต เพราะถ้าประมาทพลั้งเผลอ การดำเนินชีวิตมีสิทธิ์ผิดพลาด สุดท้ายก็หนีไม่พ้นอบาย ไม่พ้นวิบากกรรม ดีที่สุดต้องปฏิบัติ ให้เข้าถึงพระธรรมกายนะจ๊ะ บาปกรรมทั้งหลาย จะได้ตามไม่ทัน ยิ่งถ้าหมดกิเลสก็หมดกรรม ภพชาติสิ้น จะมีนิพพานเป็นที่ไปกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง บังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์